สวัสดีครับ มีใครที่ทำอาชีพเดียวกับผมได้ดูผมหรือเปล่าครับ วันนี้อยากจะระบายความในใจหน่อย
กรุณาเลือกไป
ไอการที่พวกเราหางานได้เนี่ยว่ายากแล้ว การรักษาลูกค้าไว้เนี่ย ผมว่ายากกว่าอีกนะครับ ผมอยากจะฝากถึงคนที่ชอบลดราคา หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตัดราคาก็แล้วกันนะ การตัดราคาเนี่ยมันไม่ใช่ทางที่ยั่งยืนหรอกครับ วันนี้ท่านอาจจะได้งานไปทำนะ ท่านตัดราคาท่านอาจจะได้งานไปทำ แต่ว่าวันข้างหน้า เขาก็อาจจะหาคนใหม่ ที่กล้าลดราคาให้เขา เขาก็จะให้คนพวกนั้นแหละมาทำงานแทนท่านนะ <coughs> ผมเนี่ย งานเนี้ย ราคาเมื่อก่อนราคา 7,000 นะ ก็มีคนไปตัดราคาผมตัดไปตัดมา เหลือ 6,500 เหลือ 6,000 ปัจจุบันนี้ผมยืนราคาเนี้ยผมไม่ลดแล้ว <coughs> ถ้าทำงานแล้ว เราไม่พอส่งค่างวดนะครับ จะทำไปทำไม เพื่อนๆ พี่ๆ ว่าจริงไหม ถ้าว่าอยากให้ลูกค้าเลือกเรานะ ผมคิดว่าเรามาแข่งขันกันที่คุณภาพดีกว่า ไม่ใช่ว่าแข่งกันที่ราคาแบบนี้นะ เพราะว่าลดราคาไปลดราคามานะครับ ในที่สุดบั้นปลายแล้ว ถ้าราคามันต่ำมากๆ จนราคาในตลาดจริงมันพังหมดแล้วนะเหมือนราคาแม่สอดเหมือนราคางานภาคใต้อย่างเงี้ยสุดท้ายก็ไม่มีใครทำได้ ก็จะเหลือรอดแค่พวกนายหน้าที่เขาจับงานแล้วมาปล่อยต่อให้คนที่ทุนน้อยให้คนที่ไม่มีทางเลือกให้คนที่ไม่มีทางไปได้ทำทำก็ไม่เหลืออะไรนะครับ สุดท้ายรายเล็กรายน้อยอย่างพวกเราเนี่ยจะไปไม่รอด อย่างเช่นผมก็แล้วกัน ผมเป็นรายเล็กรายน้อย ก็ไปไม่รอด คลิปนี้มันเหมือนระบายความในใจอย่างเดียวนะ เพราะว่าการที่เราจะหางานได้เนี่ยมันยากเหลือเกิน แต่ว่าเราจะรักษาลูกค้าไว้ได้เนี่ย ก็จะโดนคนพวกนี้ที่แบบว่าตัดราคา ตัดเอางานไปทำตัดไปตัดมาราคาพัง คุณก็ทำไม่ได้อยู่ดีนะฮะสุดท้ายผมเห็นหลายท่านหลายรายนะโดนรถยึดกันเป็นแถวเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราลงราคาให้ลูกค้า ลูกค้าก็เอาสิลูกค้าก็ชอบนะครับทำงานเหนื่อยแล้วเราต้องได้ตังค์นะครับทำงานเหนื่อยแล้วเราต้องรวย เราต้องเหลือนะฮะไม่ใช่ว่าทำงานเหนื่อยแล้วเครียดนะครับ สวัสดีครับ